กี่ล็อกน่าจะล็อกเดียวปะ
ล็อกเดี๋ยวได้
อัดคลิปหรือยังคะ
ได้แล้ว
ตัดไม้นะ
ถ่ายแล้วครับ โหมันยัดไปกี่ล็อกวะเนี่ย อ้าวหมด นี่ AS เบาไม่ใช่ AS เบา
โอ้เอส
V S
มีใครไม่ใครอยากได้ที่ซ่อมผ้าวะเอาที่ซ่อมผ้ามาหนึ่งน่าจะเอา
เสียงใครใส่แม็กอ๋อ
มัน ไม่ต้องห่วงพี่ พี่จะไม่ตายฟรี
พี่พิมพ์ล็อกประภาคารไว้นะพี่
ครับดูไว้อยู่
ครับผม
ผมดูข้างนอก
ได้ละ
ดู
ยังล็อกอยู่ <laughs> มันมีกี่อันวะเนี่ย
มันมาใส่ตอนไหนผมไม่เห็นนะตั้งแต่มันจะคานมาถ้าคานมาได้
ถ้าเกิดหมดล็อตนั้นก็น่าจะหมดแล้ว
กำลังโคบอยู่ใช่ไหม
เพราะว่ามันถอยเข้าไปได้ลึกละ
อาจจะให้ช่วยมาขนไม้
มันคงเอาในประตูแล้วมั้งมาใส่
ใช่มันคือมันถอยรถไปมันถอดล็อกจากรถไปใส่เมื่อกี้
อยู่ฝั่งตรงข้ามกู คอสกันคอสกัน
ได้ละ ยังล็อกอยู่
ผม โอเค ไม่มันใส่ตอนไหนผมก็ยืนเลงอยู่นะนอกจากมันจะคานแบบจากฝั่งนู้นมาแล้วก็
ช่วยครับบ๊อบบี้หน่อยครับ
ใช่ครับ
น่าจะสุดท้ายแล้วอันเนี้ย ของจริงละ
ต้องดูนะเดี๋ยวกูคาบ๊อบบี้ช่วยพี่เขา
ได้
เฮียหน้าเอาลูกซองมาปั๊มให้มันหลอนสักรูอะ
มีวิทยุคันไหนไม่รู้มีวิทยุอยู่ในรถอะ <laughs> มาเปิดปัดมัน
เราจะทำไอ้ที่ข้ามไปอยู่เนี่ย
ทำดีทำดี
ไว้ให้มันหลอนๆนะ
ให้มันได้ยิงเผื่อเราได้ยิงฟรีไงข้างหลังแบบหน้าบุกแล้วหลังยิงฟรีได้อยู่อะ
ได้ละหมดละ
ผมไม่ให้เปิดเลยเปิดเลย